ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะก็ที่ผ่านมานะครับนะมีเหตุการณ์หลักๆเนี่ยสองเหตุการณ์นะเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือการเลือกตั้งของไทยเรานะครับนะที่ส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นนะครับนะก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะตลาดฟื้นมาได้นะครับนะก็มีหุ้นก็ดูเอานะครับว่า indicator อะไรเป็นยังไงนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาเนี่ยน่าจะกินเวลา สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็คือเรื่องของสถานการณ์ของหุ้น เอ ไอ นะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าปั่นป่วนเหลือเกินนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์วันจันทร์วันอังคารนะครับตลาดก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับดังนั้นคลิปนี้จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์นะครับให้ให้นักลงทุนเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับในช่วงที่เราเห็นครับคำถามเดียวกันมันเต็มไปหมดเลยครับนะฮะว่า เอ ไอ Bubble เนี่ยมันแตกแล้วหรือยังนะครับหุ้น Magnificent Seven โดนขายนะครับดัชนี NASDAQ ร้อยผันผวนนะครับนะใครซื้อกองทุน อี ที เอฟ นะครับที่อิงกับ NASDAQ ร้อยก็จะอึดอัดหน่อยนะครับนะโดยเฉพาะไม่เห็นหุ้นไทยขึ้นได้ดีกว่านะครับแต่อย่างที่บอกครับนะหุ้นไทยฐานต่ำกว่าแล้วก็พอเทียบปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับนะเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะมากกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่ปกตินะครับนะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะครับว่าว่าตลาดโลกเป็นยังไงต่อนะครับคือถ้าเกิดมองให้ลึกไปสักนิดนึงนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ใช่กลัวว่า เอ ไอ จะล้มเหลวนะครับนะสิ่งที่ตลาดกังวลเนี่ยเขาไม่ได้กังวลว่า เอ ไอ จะล้มเหลวครับแต่สิ่งที่ตลาดกำลังทำก็คือว่าตลาดเนี่ยหยุดเชื่อ vision แบบไม่มีเงื่อนไขแล้วในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับตลาดจะเริ่มถามถึงคำว่า Economic คือการใช้งานได้จริงนะครับผลกำไรจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านความคาดหวังมาสู่ความเป็นจริงแหละว่าว่าบริษัทไหนบ้างนะครับที่จะเป็นผู้ชนะในสมรภูมิ เอ ไอ นะครับนะฮะจุดที่หนึ่งครับเรามาดูเป็นข้อๆนะครับสาระสำคัญเนี่ยของสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่คำคำหนึ่งนะครับก็คือ capital expenditure ก็คืองบลงทุนนะครับงบลงทุนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างนะครับของทุกอย่างในตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ตลาดรับรู้ตรงกันนะครับแล้วก็ตอบสนองด้วยการขายก็คือว่างบลงทุนของบริษัทเทคขนาดใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น Data Center จี พี ยู หรือแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ อื่นๆนะครับจึงไม่ประเด็นคือไม่ใช่ว่างบลงทุนสูงเกินไปแต่คือรายได้ในอนาคตที่ยังไม่มาทันงบลงทุนในวันนี้นะครับตลาดกำลังกำลังตั้งคำถามง่ายๆครับว่าใครจะเป็นคนจ่ายบิลในช่วงระหว่างรอยต่อนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่การ คาดการณ์อนาคตหรือว่า discount business แต่มันเป็นการเพิ่ม risk premium ให้กับระยะเวลาที่ดำเนินไป นี่คือเหตุว่าทำไมหุ้นมันปั่นป่วนนะครับนะตลาดไม่ได้เถียงกันว่า เอ ไอ จะไม่สำเร็จ คือ เอ ไอ มันสำเร็จแหละ แล้วมันเห็นแล้วล่ะนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่า payback period เนี่ยมันจะสั้นหรือเปล่านะครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองครับ เป็นประเด็นที่แยกกันเลยครับนะว่าในหุ้น เอ ไอ กับซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ตลาดกังวลนะครับนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าหุ้นซอฟต์แวร์ที่เริ่ม underperform ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นใครที่ซื้อหุ้นอ่า Adobe นะหรือแม้แต่ Microsoft นะครับ หรือแม้แต่ CrowdStrike นะครับ หรือแม้แต่บริษัทอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับ ก็โดนขายหมด หรือแม้แต่ใครที่ซื้อเป็นลักษณะของกองทุนรวมนะครับ ที่มีหุ้นที่อิงกับหุ้นซอฟต์แวร์ หรือว่าเป็น feeder fund ที่ไปซื้อกองอย่างเช่น อี ที เอฟ ที่อิงกับหุ้นซอฟต์แวร์นะครับ อย่างเช่นกองทุน I ไอ จี วี อย่างเงี้ยนะฮะ อี ที เอฟ ไอ จี วี เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีปัญหานะครับ คือตรงนี้ตลาดเนี่ยไม่ได้คิดว่า เอ ไอ จะมาฆ่าซอฟต์แวร์ครับ แต่ว่าตลาดเนี่ยกำลังกำลังแยกซอฟต์แวร์ออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มที่ เอ ไอ ทำแทนได้ง่าย นี่คือซอฟต์แวร์กลุ่มที่ หนึ่ง นะครับ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่ฝังอยู่ใน workflow ลึก แล้วก็มีมี switching cost สูงนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ นี่คือเหตุผลว่างบของ Microsoft จึงมีแรงสั่นสะเทือนมากครับ เพราะว่า Microsoft เนี่ยเป็นเจ้าของ Ecosystem ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเจ้าของแพลตฟอร์มยังพูดเลยครับว่ารายได้จาก เอ ไอ ยังยังไม่ชดเชยงบลงทุนในตอนนี้เนี่ย นี่คือการที่การที่ตลาดรับรู้เรื่องนี้แล้วก็กังวลแล้วก็ขายออกมาก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่การปฏิเสธ เอ ไอ นะครับ แล้วเดี๋ยวพอหลังจากนี้พอทุกอย่างดีขึ้น เริ่มเห็นรายได้ที่เข้ามามากขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นปีที่พิสูจน์นะครับนะว่าว่ารายได้กับงบลงทุนเนี่ยจะทันกันไหมนะครับ ต่อมาครับข้อที่ สาม ครับ มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ rotation หุ้นนะครับ ก็มีการให้เหตุผลกันแหละว่า rotation หุ้นอ่าหุ้น tech นะครับไปซื้อดัชนีดาวโจนส์จนดาวโจนส์เนี่ย break all time high นะครับเกินดัชนี ห้าหมื่น จุดนะครับ คือถ้าเกิดไปเทียบนะครับ year to date ในปี สอง ปีเนี่ยนะครับ คือดาวโจนส์เนี่ยขึ้นน้อยกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ขึ้นน้อย NASDAQ นะครับนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยพูดถึงการ rotation ระหว่างหุ้น tech ไปหุ้นในดาวโจนส์นะครับ คือในมุมผมเนี่ยมองว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ คือเงินก็ไม่ได้เชื่อมั่นดาวโจนส์ขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเป็นการลดความความลดความไม่แน่นอนไง นะครับ ลดความไม่แน่นอน แล้วก็พักเงินในสินทรัพย์ที่คาดเดา cash flow ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นในความชัดเมื่อความชัดเจนของเรื่อง เอ ไอ กลับมาเนี่ย ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะกลับมานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับนะ ทีเนี้ยเรื่องที่สี่ครับ สิ่งที่ตลาดเนี่ยเปลี่ยนความคิดนะครับ ที่ตลาดเปลี่ยนความคิดในรอบนี้ตลาดไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้คิดแบบว่าใครจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดนะครับ แต่กำลังคิดว่าบริษัทไหนเนี่ยนะครับบริหารงบลงทุนได้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ดังนั้นช่วงเวลาเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยบังคับให้หุ้น เอ ไอ เนี่ยต้องพิสูจน์เชิงเศรษฐกิจแล้วนะครับ ไม่ใช่เชิง vision แล้ว เชิงเศรษฐกิจแล้วว่าสามารถจะทำเงินได้จริงไหมนะครับ โจทย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเชื่อ เอ ไอ หรือไม่เชื่อ เอ ไอ แล้วครับนะโจทย์เนี่ยคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สำคัญกว่าก็คือว่าการบริหารจัดการความเสี่ยงครับ โจทย์ตอนนี้นะครับ โจทย์ตอนนี้คือการบริหารจัดการความเสี่ยง เพราะว่าหุ้นแต่ละตัวก็แตกต่างกันถูกไหมครับนะหุ้นอ่าที่เป็นอ่าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะครับ ดังนั้นลองติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวันนี้ แล้วเจอใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ